เรียกว่ายังคงเชียร์จิ้นกันไม่หยุดค่ะสำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของหนุ่มแน็กชาลี
หลังจากที่แน็กชาลีโสด ลูกทัพก็แห่เชียร์หนักมากค่ะ กับติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนนามว่าขุยอัน บอกเลยค่ะว่าตอนนี้แฟนคลับบางส่วนของแน็กชาลีก็หันไปติดตาม support สาวจีนสุดสวยขุยอันกันเยอะมากๆค่ะ ซึ่งเวลาขุยอันไปไลฟ์ PK กับใครก็มักจะโดนแซวถึงหนุ่มแน็กชาลีอยู่เสมอค่ะล่าสุดค่ะ กับไลฟ์ในวันที่ 14 กันยายน ช่วงที่ขุยอันกำลังไลฟ์อยู่ค่ะ งานนี้แม่ทัพแน็กชาลีก็เข้ามาส่องดูไลฟ์ของขุยอันด้วย
ค่ะ
พร้อมกับคอมเมนต์แซวลูกทัพว่าทำอะไรกันทำเอางานนี้ลูกทัพก็แห่แซวท่านแม่ทัพสิคะแน็กชาลีมีแอบมาส่อง
แน่
CCTV ขุยอันด้วยค่ะ
咚咚哒啦滴，叮咚哒啦哒。 Okay, กาวี you want what give?
Free game, free game, yeah.
Free game? Free game 是什么？
Yeah, free 就是一般的 PK。
不行，上句人生，你再选一个。
<laughs> Hey, hey, don't lose your confidence. You got Charlie power. Oh my gosh. She say, ไม่ได้ no no more game.
No.
You got CEO 什么 coupon.
嗯嗯
Maybe you never, wait, wait, you never know. Wait, wait, wait,
嗯嗯
wait.
，OK，你选一个嘛，你选个礼物。看，金 龙AA 看。
You never know. You never know. Yeah. Come on.
I think last game.
Charlie Power. Charlie Power. Come on. Phone CEO. I don't scare. Charlie like this makeup. Yes, I think. Charlie love the girl who have a beard, you know, really. Very cute.
嗯，Sonala, I think.
How are you today?
Very good.
Okay. <laughs> 惠安，拜拜，拜拜，惠安。
No? Who speak no? <laughs> Why now? Sonala.
มองไป
Speak Thai. Speak Thai, okay. Wait. Speak Thai. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีตังค่ะ ที่หลานนะรักคุณนะ ที่รักวันนี้นี่เออไหมคะวันนี้ใช้ยูทุกคนของเทฝันดีนะคะช่วยหนูหน่อยนะคะนี่คุณพูดอะไรพูดอะไรนี่คุณพูดอะไรคุณอร่อยไหมโอเคไม่เหลียวไม่เหลียว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ